ความสวัยขอให้พบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดครับวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาครับหลายหูหลายตาหลายจิตหลายใจบางคนชอบไวเออบางคนชอบช้าบางคนก็ชอบตลกเฮฮาบางคนชอบหลบหลาต่อเรื่องลาดชิงชัยผมแสดงคนเดียวเสียงก็แหบก็แห้งหลงป้ากรณีก็ขอประทานอภัยด้วยเพราะการพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอเพราะว่างานก็ติดต่อกันวันนี้ก็ดีอกดีใจที่มาร้านปากกระพงเจ้าเก่าไม่เคยทอดทิ้งกันเลยเคยมาเจอญาติโกโหติการ่วมกันเออขอบอกขอบใจครับปากกระพงวันนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาครับหาความสุขกันได้เลยนะหาความสุขสำราญในท้องเรื่อง จอมอันธพาลครองเมืองณวันนี้สวัสดีครับ มีนครอยู่เมืองหนึ่งเมืองนั้นชื่อว่าเมือง กบิลพัส ครอบครองโดยกษัตริย์องค์ราชายุติธรรมมีมเหสีชื่อว่า ทัศมาลีมีลูกสาวชื่อว่าชบาพร ตอนนี้องค์ราชาก็มีทุกข์หนักบ้านเมืองไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก พี่น้องชาวภาคใต้ต้องตกระกำลำบากเพราะโจรร้ายยึดอำนาจที่ทำมาหากินแผ่นดินทำมาหากินอยู่พระองค์ราชาต้องหาทางแก้ไขณบัดนี้ จอมพงทรงศักดิ์ เอ๋ยพระเจ้าปีครอบครองเอ๋ยธานีเอ๋ยอยู่วังนาย เอิงเอ๋ยอยู่ดีมีสุขเอิงเอ๋ยทุกเวลาพร้อมด้วย ภรรยาเอิงเอ๋ยแม่ยาใจ จอมกษัตริย์เอ๋ย ขันจะยกนิทานแต่โบราณโบลมขันจะยกนิทานแต่โบราณโบลมเป็นนิทานนานโนมาปฐมกาล อันประเพณีไทยสมัยก่อนท่านประดิษฐ์ประดอนเป็นอักษรสาร เป็นวัฒนธรรมประจำชาติมีทั้งศาสตร์กษัตริย์มีทั้งรัฐบาล จัดเป็นกระทรวงและวงกลมมีกระทรวงกลาโหมมีทั้งกรมทหาร ครอบครองพระลาทั่วอาณาจักรท่านผู้บริรักษ์ได้เป็นหลักการ พอภูมิพลพระบารมีนะปกครองแผ่นดินจากลาวไปนาน ปล่อยประสบนิกรเราชาวไทย คำควรอะไรไม่มีแผ่นสาร เสียดายความดีพ่อราชา จากลูกหลานวางพลามุ่งสู่เมืองสวรรค์ ขอให้บุญกุศลกำนนชัย ส่งติดตามไปให้พ่อดังเมืองสวรรค์ จะจดจำคำสั่งสอนพ่อราชา จะจดจำคำสั่งสอนของพ่อราชา ให้คนไทยเราหันหน้า ให้รักกันให้รักกันนะ ข้าพระองค์ทรงนามแล้วว่า องค์ราชายุติธรรม ครอบครองเมืองกบิลพัสเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ ตอนนี้ได้พบแต่ความวุ่นวายเหลือเกินว่าพี่น้องชาวภาคใต้ถูกพวกอิทธิพลยึดอำนาจที่ทำมาหากินยางพาราสวนปาล์มน้ำมันทุกสิ่งทุกอย่าง ก็แสนจะอยู่แสนอย่างลำบากขับไล่ ประชาชนทุกหมู่เหล่าออกจากพื้นที่ ใช้ใช้กำลังอำนาจเข้าบุกรุกพี่น้องประชาชนบางทีก็ถูกทำลายและเข่นฆ่าถึงแก่กรรมและความตาย โรงร่ำโรงเรียนเด็กฐานการศึกษาก็ไม่มีไม่ ถูกโรงเรียนถูกไฟเผาวัดวาอารามพระสงฆ์ของเจ้า ขาดที่ จะพักพาและอาศัย ตอนนี้ครูบาอาจารย์ถูกข่มขืนชำเราแล้วค่ะพี่น้องของเราต้องแสนทนทรมานเหลือเกินว่าจะอยู่ไม่ได้เพราะโดนทำร้ายเหตุการณ์แบบนี้จะปล่อย ให้เนิ่นนานไปไม่ได้เรากำลังใช้กองบัญชาการ แม่ทัพเอกของเราพร้อมพร้อมอมาตย์ราชเสนาทหารน้อยใหญ่ ลงพื้นที่ภาคใต้ ป้องกันภัยสงบเออสงบสุขพี่น้องชาวภาคใต้ ให้รอดปลอดภัยกลับมายังเก่าให้ได้ พื้นดินเมืองไทยของเราต้องกลับมายังเก่า วันนี้จะยอมไม่ได้ เอาเถอะ ตอนนี้รอเมียรักและลูกชบาพรของเรา ประทับหลับนอนอยู่ในราชวังยังไม่ตื่นขึ้นมา เราต้องหาทางปรึกษาหารือเราส่งทหารทุกกองเหล่าออกพื้นที่กันหมด รวมตัวไปอยู่ภาคใต้ขับไล่